I dare you to fix me.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนูผัดกะเพรากึ๋นไก่นะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ ข้างล่างก็จะมีหน้าอกไก่นะ ยังไม่ได้หั่นนะคะทุกคน แค่ทำความสะอาดเนาะ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วป้านุชก็ได้เตรียมพริกแกงนะคะทุกคนจ๋าพริกแกงเนาะจะเอาใส่ผัด กะเพรากึ๋นไก่กับหน้าอกไก่นะ แล้วอันนี้ก็เป็นกุ้งนะทุกคนกุ้งเนาะ แฟนได้ซื้อมานะคะทุกคนจ๋า กุ้งอ่ะโรลันเยี่ยมตากกุ้ง แล้วอันนี้ก็อ่ะ เนี่ย take out yes อันนี้ก็เป็น
You want to take out?
what is for the head ก็ได้
Kräftor.
อันนี้ก็เป็นกั้งนะคะทุกคนจ๋ากั้งเนาะป้านุชเรียกกั้งนะ เนี่ย show me first เพิ่นเนี่ย show me ก็จะเป็นกั้ง ป้านุชเรียกกั้งนะ You say hector
Kräftor.
เค้กต่อโอเค อ่ะเตะ
Little ice here.
ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะทุกคนไม่ได้สดเนาะ เนี่ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยทุกคนจ้า เอาออกแต่เช้าแล้วนะไปซื้อมาแต่เช้าเลย ก็มาแช่แข็งไว้ นิดนึงแป๊บเดียวทุกคนแข็งเลยทุกคนเนี่ยซื้อมาแบบสำเร็จเนาะ เขาแข็งมาแล้วไงป้านุชเอาออก ไม่นานอ่ะคือว่าเอาไปใส่ตู้เย็นอีกเนาะแข็งเลย นี่เป็นกุ้งนะคะโรลันเย็นตาแฮมอ นี่ก็เป็นกุ้งอีกนะคะทุกคนจ๋ากุ้งเนาะอ่ะเตะ กุ้งนะ นี่ก็เป็นกุ้งตัวใหญ่เนาะทุกคนกุ้งสำเร็จนะทุกคนจ๋าโอเค
Oh, Långsam.
กุ้งสำเร็จรูปมาแล้วนะทุกคนไม่ต้องเอาไปลวกเนาะ อย่างนี้ก็ทานได้เลยนะทุกคนรอให้เขาน้ำแข็งออกก่อนนะ กุ้งแช่แข็งอะทุกคน อันนี้ก็กั้งก็แช่แข็งเนาะ ตอนนี้ป้านุชก็ จะผัดกะเพรา ไก่ด้วยนะคะทุกคนเมื่อกี้ คลิปตัดไปเนาะทุกคนจ๋าต่อเนาะ อันนี้เป็นกั้งนะทุกคนเป็นกั้ง นี่ ตอนนี้ก็ขยายออกแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ตัวน้อยๆนะคะทุกคนดูนะคะทุกคนค่ะดูนะ ตอนนี้ป้านุชก็ได้เตรียมหั่นพริกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มีกะเพราเนาะ ก็จะผัดกะเพรา หน้าอกไก่กับกึ๋นไก่นะคะทุกคนจ๋าผัดกะเพรา แล้วนี้เป็นกั้งเนาะกั้งนี่ แต่ป้านุชก็จะเอาใส่แต่ในนี้เลยนะคะ ทุกคนก็เป็นยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะทุกคนจ๋า แต่ป้านุชก็จะเอาใส่ นี่เลยทุกคน ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้เต็มเนาะเดี๋ยวป้านุชจะ พาไปชมผัดไก่นะคะทุกคนผัดเผ็ดกึ๋นไก่กับหน้าอกไก่เนาะทุกคนจะรวมกันคือผัดเผ็ดไก่ก็แล้วกันเนาะทุกคนจ้าผัดกะเพรานะ ตอนนี้ป้านุชก็เอาไก่ กึ๋นไก่อกไก่เนาะ ก็เอามาผัดนะคะทุกคนนะ ผัดกับน้ำพริกแกงนะคะทุกคนจ๋าผัดกับพริกแกงนะคะ นี่นะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่เครื่องนะคะทุกคนยังไม่ได้ใส่พริกเนาะ ยังไม่ได้ใส่พริกหั่นอะทุกคน ป้านุชก็จะหั่นพริกใส่2 เม็ดแล้วก็มีกะเพรา ฝรั่งนะคะทุกคนกะเพราฝรั่งเนาะไม่ใช่กะเพราไทย วันนี้หุงข้าวด้วยนะมีข้าวด้วย โอ้ย ตองไปนะเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูนะคะทุกคน ผัดกะเพรากึ๋นไก่นะคะทุกคนจ๋าผัดกะเพราไก่เนาะกึ๋นไก่กับหน้าอกไก่ ป้านุชใส่รวมกันเลย โอ้ยฉุน You can have open ป้านุชเปิดที่ดูดควันเขาก็จะมาปิดเนาะป้านุชบอกให้ไปเปิด มันฉุนนะทุกคน เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ๋า จะพามาทานด้วยกันนะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เอามาทานข้าวกับป้านุชนะคะทุกคนจ๋าวันนี้มีข้าวด้วยนะ วันละมื้อก็ยังดีเนาะแต่ไม่ได้ทานทุกมื้อไงข้าวอ่ะ ก็จะมีผัดไก่นะคะทุกคนจ๋าผัดกะเพรากึ๋นไก่เนาะ ไม่มีน้ำนะแห้งๆนะ ผัดหน้าอกไก่กึ๋นไก่ แล้วก็ตามด้วย กั้งนะคะทุกคนกั้งตัวใหญ่ๆเลยเนาะนี่ <laughs> กั้งตัวใหญ่ๆเลยเนาะไหนละตัวหัว ทำไมมันตัวใหญ่แล้วมันหดหมดทุกคนดูนะทำไมมันหดประมาณนี้นะทุกคน กินตรงไหนมันทุกคนจ๋าดูนะ กินตรงไหนนี่ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะทุกคนกุ้งเนาะกุ้งกุ้งกุ้งใช้มือจับเลยทำความสะอาดแล้ว นี่นะอาหารฝรั่งกับอาหารไทยก็ประมาณนี้เนาะ ก็มีมายองเนสกับขนมปังนะของแฟน <coughs> ขออภัย ของป้านุชก็จะมีข้าวกับผัดกะเพราไก่นะทุกคน ตามมาทานอาหารกับป้านุชนะคะทุกคนค่ะตามมาจ้าตามมาจ้า ป้านุชก็จะขอจบคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บ
I dare you to fix me.